รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดย ธนาคาร ยู โอ บี กับ สอง รางวัลจาก The Asian Banker
ต่ายป่าตัวน้อย
อืมอารมณ์ด
ทำไมเธอเคี รียดจังเลยนี่เธอเห็นไหมกระต่ายท่านี้ท่าท่าชะเง้อ
ไม่ไม่ฉันไม่ดูตอนนี้ฉันเลือกหุ้นอยู่
นี่ไงฉันก็เลือกเหมือนกัน
คราวที่แล้วแบงค์ให้ไอเดียไว้แล้วฉันก็เลยมานั่งดูว่าเอ๊ะฉันจะเลือกอะไรดีนะที่แบบว่าเลือกลงทุนอะไรอย่างเงี้ย
ใช่มันเป็นมันเป็นธีมที่เขาบอกว่าต้องตามสถานการณ์แต่ฉันก็จำไม่ได้ว่าเรื่องอะไรอ่ะ
จะได้รู้ไงว่าแบบเอ๊ะอะไรที่เราควรจะเลือกก่อนอันนู้นนี่นั่นเขาเขาให้ไอเดียไว้แล้วว่า
นั่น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 ก็เธอ
ถ้าต่อเนื่องเออ
ต่อเนื่องกับนโยบายชุดเดิมถ้าคาดว่าชุดเดิมมาแต่ฉันก็ยังไม่รู้เลยว่านโยบายชุดเดิมจะทำอะไรเออ
อืม อืม นั่นน่ะสิก็เลยแบบยังงงๆอยู่คุณผู้ชมก็ต้องอยากรู้เหมือนเราเนาะว่าแบบเออเราจับชีพจรกันไปแล้วว่าก่อนเลือกตั้งหลังเลือกตั้งหุ้นจะรุ่งหุ้นจะร่วงอะไรยังไงแต่ว่าอยากจะสแกนต่อเหลือเกินว่าแบบ
เออ ค่ะ
อะไรล่ะที่เราควรเลือกอะไรควรจะเลี่ยง
เธอดูหน้าฉันสิ
นี่ดูละครมากไป
ใช่ฉันอยากรู้มากเรื่องนี้ฉันฟังแล้วเมื่อไหร่เธอจะเริ่มสักทีอยากจะโอ้ยคลิกเขาก็มาจังเลยอ่ะ
น่าดูละครมากไป เออเนาะงั้นก็วันนี้เราชวนผู้ชมคุยเรื่องนี้เลยเข้ากับคอนเซปต์รายการเราเลย Money Cafe
เมาท์เรื่องเงินทอง
มองเรื่องเงินคุณ ดูทรงแล้วการเลือกตั้งจะออกมาเป็นแนวๆอย่างนี้อะไรอย่างนี้ กลุ่มไหนควรเลือกกลุ่มไหนควรเลี่ยงเอาเลือกก่อนดีกว่าพี่เชื่อว่าแบงค์มีสถิติเยอะ
โอเค
สนับสนุนโดย ธนาคาร ยู โอ บี กับ สอง รางวัลจาก The Asian Banker
โอ้โหพอได้ไอเดียมาแล้วเนาะจับชีพจรกันมาแล้วก็ไม่ใช่ว่าเออจะจบไงมีการบ้านแบบว่าคาราคาสั่งให้ทำอีกเต็มเลยเธอ
คือ มันจบไม่ได้คือเราจะจบเองก็ไม่ได้ต้องให้เขาจบ
อืม ใช่เพราะว่าเราจะได้รู้ไงว่าแบบเอ๊ะสแกนมาแล้วอันไหนที่เรา
ค่ะ คือฉันก็จะกะก๊อปปี้เขาเลย
<laughs> เลยเหรอ
มันง่ายไงมันง่ายให้ให้แบงค์จิ้มเลยเพราะอะไรคะเขาเป็น
ให้แบงค์จิ้มเลยอย่างนี้เหรอ
Mister Messenger อ่า
Messenger
ไม่ใช่แก๊ปนะ
เดี๋ยวก่อนแล้วทำไมต้องเต้นเลยด้วยนัดไว้กี่โมงมายังมายัง
ไม่รู้ เนี่ยรอก็อยู่เนี่ยอ้าวมาสักที
อืมเอามาแล้ว
สวัสดีครับ
อ้าว
แบงค์สวัสดีกำลังเมาส์อยู่พอดี
สวัสดีครับสวัสดีครับอะไรครับพี่
เดี๋ยวที่มาช้าที่โดนมากกว่านี้แน่ๆเลย
เลย เออ ใช
เมาส์อะไรผมอยู่
่
ฮะคนนี้เขาปวดหัว
เออ
ครับ
ก็
ก็หุ้นมันตั้งเยอะตั้งแยะแบงค์
อ่าเป็นร้อยตัว
อือฮึ
อืม
เราก็บอกว่าเอ๊ะถ้าเลือกหุ้นแต่ละตัวก็ยากเอาเอาเป็น
อืม ใช่
sector ก่อนดีไหม นะหรือเอาเป็นกองทุนดีไหม
เออ คราวที่แล้วยังติดใจเรื่อง FINNOMENA ที่เลือกหุ้นด้วยเลือกหุ้นด้วยของอะไรนะหุ่น
ทำไม ถึงติดใจเขาอ่ะ
เอไอ
ยนต์
อ่า
ครับผมครับ
มันเป็นยังไงนะแบงค์เอานิดนึงนิดนึง
ไม่เดี๋ยวก่อนเลือกเลือกด้วยหุ่นยนต์เอาหุ่นยนต์มาเลือก
มันมันไม่ใช่หมายว่าหุ่นยนต์ตัวเป็นๆครับพี่มันมันเป็นเป็นการการสมมุติ
เออ
ระบบระบบ
เฉยๆมันคือเป็นระบบ
เออเป็น
อ่า
เป็น
ระบบ
ระบบระบบผมใช้ระบบ neural network ก็คือเอาข้อมูลกองทุนนะครับ
ค่ะ
อืม
จากถังข้อมูลจากทั้ง Bloomberg แล้วก็ Morningstar
อืม อื
ค่ะ
ใส่เข้าไปแล้วก็สมมุติว่า
ม
อืม
เราสมมุติว่าทางทางเราเชื่อว่าหุ้นไทยจะวิ่ง
อ่า
ค่ะ
ก็เอากองหุ้นไทยทุกกองอะที่มีในตลาด
ใส่
อืม
ว่ามีเท่าไหร่ใส่เข้าไปแล้วเดี๋ยวมันจะคัดออกมา
เข้าไป แล้วปั่น อ๋อไม่ใช่ปั่น <laughs> คือใส่ข้อมูลเข้าไป
เออ
ใช่
อื
นะคะ
แล้วมันก็จะคัดออกมาให้
อ๋
ม
สามกองที่มันเชื่อว่าดีที่สุด
อ เหรอค
สามกองที่
ครับ
ะ
ดีที่สุด
ผม
เหรอเอาแล้วมาประกวดกันเหรอเอามาประกวดกัน
ฉันเปลี่ยนใจดีกว่ามาลงทุน
คือเหมือนกับบางบางทีบางทีจากระบบอะครับมันเจอว่าถ้าเราไปเลือกกองใดกองหนึ่งมันมีโอกาสที่เอาเราอาจจะไม่มันอาจจะพลาดอย่างพี่พี่ลูกหมูก็
อ่า ค่ะ อ๋อ
ลงทุนในกองทุนกันอยู่แล้วใช่ไหมฮะเรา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 ทั้งสามคนลงกันอยู่
อ่าอ่า
อืม
แล้วก็จะเห็นว่าบางช่วงอย่างเงี้ย performance performance ดีอยู่สักพักหนึ่งเอ๊ะทำไมมันอยู่ดีๆหาย
อ่า
อืมอืม
ไป
อ่า
อืมอืม
ไปเปิดดู Fund Fact Sheet ทีอ้าว Fund Manager ไม่อยู่
เออ
อ่า
หายไปแล้วอะไรอย่างเงี้ย
เอ
อ่
อ่าเพราะฉะนั้นคือมันก็ต้องแบบ
อ
า
กักไว้หน่อยมันไม่ใช่ว่าเลือกแค่กองเดียวอาจจะต้องเลือก
เออ
spare ไว้อีก
อุ้ยขอขอเสริมนิดนึงปกติเนี่ยพี่จะเลือกใครเนี่ยนะพี่ก็จะเลือกแบบเวลาเลือกฟงเลือกแฟนอ่ะพี่มาทีห้าคน
เดี๋ยวเดี๋ยวนี่เลือก fund manager หรือเลือกหุ้นอะไร
เหมือนกันเหมือนกันมันก็ต้องดูห้าห้าคนนี้ใครเด่นที่สุดนะเออหรือพฤติกรรมเป็นยังไง
อันอันนี้หมายถึงเธอดูตัว fund manager
อ่าไม่ได้ดูฟันดูกองไม่ว่าจะเลือกอะไรก็ตามเนี่ยก็จะเลือกมาเมื่อกี้เขาบอกเขาเลือกสามกองเราแค่สงสัย
เราดูกอง
อืม
ว่าทำไม
เออ
ครับ
เลือกกองที่สุดแต่เขาบอกว่าเลือกสามกองเพื่อบางทีดูความแตกต่างแล้วก็เลือกที่เราพอใจในสามกองนี้
อืม อื
อ่าฮะใช่
เออเราก็เลย
ม
ใช่
สนับสนุนเขาไง
อ่ะแต่ถือว่าเป็นไอเดียการลงทุนที่แบบว่าเป็นนวัตกรรมที่
เลิศ
เลิศต้องขีดเส้นใต้ไว้เลยว่าเลิศเออ
อ่า เลิศ
ครับ
ค่ะ
นี่พูดซะอยากย้ายมาลงทุนด้วยเลยอ่ะ
ไปไปยายเดี๋ยวเอาแอปมาเลย
อ่ะคุณผู้ชมเผื่อเผื่อสัปดาห์ที่เราไม่ได้ดูของของแบงค์คืออะไรนะ
เออ
Finnomena
ฟิโนเม
ฟินโนมิน่า
ดับเบิลยู ดับเบิลยู ดับเบิลยูดอท ฟินโนมีน่า ดอท คอม
อ่
ค่ะ
เข้าไปได้ครับ
แต่ทีนี้วันนี้มันก็จะมีเรื่องว่าเอ๊ะถ้าถ้า
า ต่อเนื่องนะ
ถ้าเราอยากคิดว่าหุ้นหรือรุ่งหรือร่วงเนี่ย แล้วเราจะเลือกลงทุนอะไร
ไม่วันนี้อยากอย่างนี้เลยคราวที่แล้วเราจับชีพจรกันไปแล้วคราวนี้มาสแกนเลยใช้คำว่าสแกนหุ้นทั้งหมดดูทรงแล้วการเลือกตั้งจะออกมาเป็นแนวๆอย่างนี้อะไรอย่างนี้
อือฮึ อือฮึ
กลุ่มไหนควรเลือกกลุ่มไหนควรเลี่ยงเอาเลือกก่อนดีกว่าพี่เชื่อว่าแบงค์มีสถิติเยอะ
โอเค ก่อนจะเลือกนะฮะก่อนจะเลือกต้องมี
อ่า
thesis ตรงกันก่อนว่าถ้าเราคิดว่าจะเลือก sector พวกนี้แสดงว่าเราเชื่อว่าหุ้นจะขึ้น
ค่ะ
อืม
คราวนี้คำว่าเชื่อว่าหุ้นจะขึ้นมันก็แล้วแต่อย่างคราวที่แล้วเราก็แล้วแต่วิจารณญาณของแต่ละคนผมมองเป็นอย่างนั้นเพราะฉะนั้นก็ขึ้นอยู่กับคุณผู้ชมและนักลงทุนทุกคน
อ่า ค่ะ อ่า ค่ะ
อ่า
ว่ามองยังไงแต่ถ้าเห็นว่าคิดว่าขึ้นเหมือนกัน
อืม
ค่ะ
ก็ตามมาดูกันว่า
อ่า
อ่า
sector ไหนที่มันจะได้อ่ามันจะได้
เอางี้ก็
เออ
ประโยชน์
คือ option
เชื่อไหมเชื่อไหมว่าหุ้นจะขึ้น
เออฉันเชื่อ
โอเคตามเชื่อ
พี่เชื่อไหม
เชื่อ
ต่อค่ะ
<laughs> ตาตา
ต่อเลยค่ะเลือกเลยค่ะอืม
ตามกันไปเลยอ่ะ
ครับผมก็ sector แรกที่ผมคิดว่าน่าสนใจคือ sector กลุ่มพลังงาน
ค่ะ
กลุ่มพลังงานสาเหตุเป็นเพราะอะไรปีที่แล้วเนี่ยหุ้นกลุ่มพลังงานเนี่ยราคาน้ำมันดิบมันลงมาต่ำมาก
อ่า
จากแปดจากแถวๆประมาณ แปดสิบบาร์เรลอ่าแปดสิบ
ค่ะ
อ่า
เหรียญต่อบาร์เรลลงมาแถวๆประมาณ
อ่า
สี่สิบ นะครับซึ่ง
อืม
อ่า
งบไตรมาสสี่ออกมาแล้วหลายๆ หุ้นหลาย ๆ ตัวออกมาเนี่ยคือกำไรลดลงเพราะว่าขาดทุนจากสต็อกน้ำมัน
อืม
อ่า
ซึ่งจริงๆ มันไม่ได้เกิดจาก operating หรือว่าการดำเนินงานของเขา
อ่า
นั้นปีนี้เราเห็นราคาน้ำมันไตรมาสหนึ่งไตรมาสสองมันขึ้นมาแล้วเพราะนั้นมันจะกลับมา mark คือได้กำไรจาก
อ่า
operating อ่าอ่า profit แล้ว แล้วก็ได้กำไรจากไอตัว
อ่า
inventory ด้วย หรือว่าไอตัวสต็อกน้ำมันด้วย
ค่ะ
อ่า
เหมือนกันนะครับ อีกมุมหนึ่งก็คือว่าปีนี้น่าจะเป็นปีที่พอเศรษฐกิจโลกดูไม่ดีนะ
อืม
อ่า
ครับ เราจะเห็นว่าตัวธนาคารกลางสหรัฐเริ่มมีนโยบายคืออาจจะไม่ขึ้นดอกเบี้ย
อืมอืม
ปีที่แล้วเขาเล่าหรือจะขึ้นปีนี้จะขึ้นแลพอต้นปีเขาบอกว่าอ่ะอ่ะชะลอไว้ก่อนละกันอะไร
เออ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 
ใช่
อ่า
เงี้ย
ใช่ครับเป็น
ณณเวลานี้นะ
ครับผมถ้าเป็นอย่างนี้คือดอกเบี้ยขึ้นได้ยาก
อ่า
อ่า
นะครับพอดอกเบี้ยขึ้นได้ยากเนี่ยผมคิดว่าตลาดจะกลับมาให้ความสนใจในหุ้นที่เป็นอุตสาหกรรมขนาดใหญ่
อ่า อืม
อืม
แล้วก็สามารถจ่าย dividend หรือจ่ายปันผลได้ดีๆ
อืม
ซึ่งมันจะกลับมาอยู่ในกลุ่ม
อืม
Big Cap
อืม
ซึ่งตรงนี้มันสืบเนื่องต่อเนื่องกับว่าทุกๆ ครั้งที่ตลาดหุ้นไทยวิ่ง และถ้าได้รับอิทธิพลจากเงินลงทุนต่างชาติ มันมาที่
อ่า
Big Cap อยู่แล้ว
บิ๊กแคปต้องไปก่อน
ซึ่งก็จะมีอะไรก็อย่างที่บอกพลังงานมาแล้วนะครับ
พลังงาน
อืม
อ่า
กลุ่ม ธนาคาร
อ่า
แต่ว่าธนาคารเดี๋ยวเรามาคุยกันมันมีปัจจัยบางอย่าง
เอ
อ่
ด้วยเหมือนกัน
อธนาคารฉันไม่ค่อยไว้วางใจเลยอ่ะอืม
าอ่ะ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนอันนี้คือกลุ่มพกลุ่มพลังงานใช่ไหมที่
อืม
ใช่
ที่แบงค์มอง
เธอเห็นด้วยไหม
ครับผม
เออฉันเห็นด้วยถ้าคิดว่าหุ้นขึ้นถ้าหุ้นจะขึ้นกลุ่มที่จะขับเคลื่อนให้ SET เอ่อ เซ็ต Index ขึ้นคือกลุ่มพลังงานอันนี้พี่เห็นด้วย
อืม อืม
อือฮึ
อ่าแต่พี่กำลังจะบอกว่าจริงแล้วหุ้นกลุ่มพลังงานมันนำเซ็ตไปขึ้นนำเซ็ตไป
อ่
เยอะพอสมควร
ใช่
อ่า
าเธอ
ใช่
แต่เนี่ย
กำลังจะคิดว่ามันแพงไปแล้วอย่างนี้เหรอ
อ่ะมันแพงไปแหละอันนี้ถ้ามองมองถ้าถ้าเทียบกับ
อืม
sector กับ SET Index นะ
อืมก็ เป็นไปได้ก็เป็นไปได้
มันขึ้นไปสูงเกินมากๆอยู่อันดับต้น
แต่ฉันว่าแบงค์ที่แบงค์พูดหมายถึงน่าจะขึ้นได้อีก
ๆอ่าน่าจะขึ้นได้อีกอ่าจะขึ้นมากขึ้นน้อยไม่เป็นไรแต่คิดว่า
อือฮึใช่ผมคิดว่าอย่างนั้น
ขึ้นได้อีก
น่าจะเป็นตัว
ใช่
น่าสนใจ
อ่ะ
ใช่ครับก็
อ่ะ
อืม
ถ้าสถิติย้อนหลังอีกก็คือจริงๆก็มีกลุ่มแบงก์แต่อย่างที่ผมบอกไปว่าครั้งนี้ไม่เหมือนครั้งก่อนๆเพราะ
เออ
อ่า
ตัวแบงก์เองมีปัจจัยใหม่ซึ่งน่าสนใจก็คือตรงที่ว่าอย่างเราเห็นงบหลายๆแบงก์ออกมาเนี่ย
ยังไงยังไง อ่ะ อืม
อืม
ไม่พูดชื่อแล้วกัน
อ่า
หลายๆแบงก์เนี่ยปิด
พูดเถอะ
<laughs> หลายๆแบงก์ปิดสาขาไปปีที่แล้วมากกว่าร้อยสาขา
อ่า
นะครับสาเหตุเพราะอะไรก็คือว่า
อืม สีอะไรสีอะไร
สีม่วงอุ้ย
อ๋อ
<laughs> แต่ว่าเขานโยบายเขาออกมาชัดอยู่แล้วว่าเขาจะ digitalize banking อ่าก็คือว่าจะเริ่มเป็น
โอ้ดิจิตอลอืม อืม
อ่าให้ offer
อ่ะ
ครับไอ้เรื่องผลิตภัณฑ์ทางการเงินผ่านทางออนไลน์และ
อืมออนไลน์
mobile application มากขึ้น
อ่า
เพราะนั้นจะมีการลงทุนในเทคโนโลยีสูงขึ้น
เยอะขึ้น
นะครับแล้วก็เพราะนั้นตรงนี้มันจะเป็นช่วงที่เป็นช่วง
อืม
phase ของการเปลี่ยนผ่านคือมีเงินลงทุนมากขึ้น
อืม อ่า
ค่ะ
และการที่ทุกแบงก์ปีที่แล้วเนี่ยมาแข่งกันลดค่าธรรมเนียมการโอนอย่างเงี้ย
อืมอืม
มันทำให้รายได้จาก non interest margin ไอ้ non net ไอ้รายได้ที่ไม่ใช่ดอกเบี้ย
อืม
มันลดต่ำลงมาอ่ามันทำให้เรา
หายไปเลย
แบงค์ที่เคยแบบกำไรอู้ฟู่ยังกำไรแหละแต่กำไรมันเริ่มลดลง
อืม อืม
ซึ่งมันสะท้อนมาในราคาหุ้นกลุ่ม banking sector มาแล้วระดับหนึ่ง
อ่า
ในมุมของผมคือแบงค์ถูกไหมถูกแต่ว่าเรื่องของการแบบว่าโดนโดนแบงก์กำลัง
อืม
disrupt ตัวเองอยู่ตอน
อ่า
อ่า
นี้มันอาจจะทำให้กำไรมันอาจจะไม่หวือหวาเหมือนในช่วงก่อนๆหน้านี้ต้องระวัง
อืม อ
อันนี้ก็คือประเด็นืที่อยากชี้
ม
เราเราเราสนับสนุนกลุ่มแบงก์
อ่า
อืม
อ่าเพราะเราเรามองว่าช่วงนี้ค่ะเป็นช่วงแบงก์ที่ประกาศจ่ายเงินปันผลนะ
อ่า
อือฮึ
แบงก์ก็จะเป็นหุ้นจ่ายเงินปันผลแต่ว่าไม่เยอะมากประมาณ สองถึงสามเปอร์เซ็นต์
อ่า
อือฮึ
นะคะแต่ที่เราเราชอบเพราะว่าถ้าเทียบกับ SET Index แล้วอะแบงก์กลุ่มแบงก์เนี่ยจะเขาเรียกว่าราคาถูกคือ
อืม
ใช่ใช่
ตกต่ำกว่า SET SET Index
เซ็ตอินเด็กซ์อืม
ฉะนั้นเนี่ยถ้าเทียบพลังงานแล้วกับแบงก์เนี่ย
ใช่
ยังถูกอยู่
เออยังถูกอยู่
ถ้าเน้นซื้อแล้วสบายใจ
อ่า
เออ
ซื้อแบงค์สบายใจเรื่องถูกเรื่องถูก
ซื้อแบงก์แล้วสบายใจแล้วคุณไปเลือกเอาว่าจะซื้อแบงก์ไหนที่ชื่น
อืม อ่
ครับ
ชอบแต่อีกตัวหนึ่งที่ที่ที่มองโครงสร้างของเอ่อเขาเรียกว่าตลาดหุ้นไทยอ่ะกลุ่ม
า อ่า
อือฮึ
ใหญ่ๆเนี่ยจะเป็นต้องบอกเลยนะเอ่อยี่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ยมันมาจากพลังงาน
อือฮึ
แล้วก็ยี่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์เหมือนกันมาจากกลุ่มแบงก์
อ่า
อืม
งั้นสองกลุ่มนี้จะเป็นต้องบอกพระเอกกับนางเอก
มีอิทธิพล
อ่
เลยอ่าอันนี้กด
ใช่ใช่
า
ไลค์
อีกกลุ่มหนึ่งที่ผมว่าน่าสนใจคือกลุ่มโรงแรมและการท่องเที่ยว
ไอ้ทำไมอ่ะทำไมอ่ะ
อืมอันนี้เออ
นักท่องเที่ยวจีนปีที่แล้วเข้ามาผมคิดว่าตัวเลขน่าจะขึ้นไปแถวๆแตะสี่สิบล้านคน
อ่า
นะครับไอ้นักท่องเที่ยวต่างประเทศที่เข้ามานะฮะสี่สิบล้านคนนี่มันมากกว่าครึ่งหนึ่งของประชากรไทยแล้วนะฮะ
ค่ะ
อืม
แล้วก็ถ้าดูเป็นเม็ดเงินของอ่าเม็ดเงินของการท่องเที่ยวภาคการท่องเที่ยวของเราเนี่ย
อืม
ประเทศไทยขึ้นมาติดเกินอันดับเกินคือเราเคยอยู่อันดับที่สิบห้าเมื่อประมาณ ห้าหก ปีที่แล้วตอน
อืม
อืม
นี้เราติดเป็นประเทศที่เขาเรียกว่าเป็น Final Destination ของนักท่องเที่ยวต่างชาติเนี่ย
อืม
อ่า
ขึ้นมาอยู่ติดอันดับหนึ่งในสิบแล้ว
อืม
อืม
ดังนั้นภาคการท่องเที่ยวเนี่ยแล้วเราก็เริ่มเห็นการฟื้นตัวของตัวไตรมาสสี่ที่ผ่านมาคือนักลงทุนไอ้นักท่องเที่ยวจีนเนี่ยเริ่มกลับมา
จีน เฮ้ยขนาดปีที่แล้วมีเรือล่มเรือล่มอะไรนะ
เออไม่หรอกจริงๆแล้วฉันว่ามันมันเป็นแค่งอนงอนอะงอนงอน งอนงอนแล้วฉันก็ใจใจเสียนะพูดถึงนะอันนี้ยอมรับว่าเอ้ยจะกลับมาไม่กลับมาแต่พอปลายปีต่อต้นปีก็เห็นตัวเลขกลับมาไง
เออ สี่สิบล้านไม่ใช่น้อยเนาะพูด
อ่า
ใช่ครับ
ค่ะ
ถึงเนาะ
ใช่
ค่ะแล้วไม่ใช่จีนอย่างเดียวนะเรายังมีแถวรัสทรงรัสเซียก็มากันเพียบเลย
อืม
เหมือนเหมือนเหมือนคนกลุ่ม
ดังนั้น
middle class กลุ่มที่เป็นมนุษย์เงินเดือนแล้วพอมีรายได้มีเงินเก็บแล้วอยากจะเที่ยวที่ไหนครับอย่าง
ค่ะ อืม
อืม
ถ้ายิ่งเป็นคนจีนนะเขาบอกว่าไทยจะเป็นที่แรกที่จะบินออกไปเที่ยว
อ่า
อืม
มันเหมือนเป็นหน้าด่านแรกเหมือนคล้ายๆกับคนไทยต้องไปเที่ยวญี่ปุ่นอ่ะคล้ายๆอย่างนั้นซึ่งกลุ่มโรงแรมเนี่ยสำหรับผมคือไม่ว่าจะผลเลือกตั้งจะเป็นยังไง
อ่า ท่องเที่ยว ค่ะ
เออ
มันยังไงมันมีความน่าสนใจของมันอยู่แล้วแล้ว
อ่า
อืม
คราวนี้ถ้าพูดถึงภาคการท่องเที่ยวมันจะรวมหุ้นอีกตัวหนึ่งไปด้วยก็คือสนามบิน
อ่า
อ่า
อยู่แล้วเพราะมันยังไงมันก็ต้องมาลงที่นี่นะครับก็ต้อง
อ่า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 เดี๋ยวนะพี่การไล่ก่อนแบงค์พลังงานแบงค์
อือฮึ
อ่า
เอ่อโรงแรมและท่องเที่ยว
ค่ะ
ครับผม
อ่ารวมสนามบินไปด้วย
ลงสนามบินไปด้วย
ช่วงหน้าแบงค์ยังมีอะไรในใจที่แบบว่าประปรายแล้วก็รวมถึงหุ้นกลุ่มอะไรที่เราควรจะเลี่ยงลงทุนช่วงหน้าคุยกันต่อค่ะ
อือฮึ
ถ้า
เอ่อพักเก่า
เดิมพักเดิมได้
อ่าเดิม เอออะไรอะไร
อะไรจะมา
ผมคิดว่าก็ต้องก็ต้องกลับคงกลับไปที่เมกะโปรเจกต์ทุกอย่างนะครับซึ่งเราเห็นคือบน
อ่า
จี ดี พี นะฮะที่สภาพัฒน์รายงานออกมาเนี่ยมันชัดเจนแล้วว่าการลงทุนภาคเอกชนมันเริ่มมันเริ่มกมันเริ่มตามมาแล้วคือ
ค่ะ อืม
สนับสนุนโดยธนาคาร ยู โอ บี กับ สอง รางวัลจาก The Asian Banker
โอ้โหเบรกที่แล้วคุณผู้ชมรู้ไปแล้วเนาะ
ใครไม่ได้ชมพลาดนะ
ว่า ใช่ว่ามีหุ้นกลุ่มอะไรบ้างที่แบงค์บอกว่าน่าลงทุนนะอ่ะ
อ่าอ่า
อ่าฮะ
รีวิวซิมีอันไหนไหมคะรีวิวหุ้น
อ่าหนึ่งเลยค่ะ พลังงาน
อ่า
อ่าสองกลุ่มแบงค์นะคะ
แบงค์อ่า
ซึ่งเป็น sector ค่อนข้างใหญ่มาก
ใช
ค่รับ
ค่ะ สาม
ท่องเที่ยวและโรงแรม
อ่างั้นฉันโยนได้เธอเลยนะ
อ่ารวมสนามบินด้วย
รวมสนามบินเพราะไปไหนก็ต้องขึ้นลงที่สนามบินน้ำไม่ใช่
ต้องบินต้องบินใช่ อ่ะแต่ว่าแบงค์ยังบอกยังมีในใจปรับรายเล็กน้อยที่แบบว่าส่วนตัวนี้ส่วนตัว
ใช่ใช่ครับ
<laughs> ค่ะพูดมาให้หมดเดี๋ยวนี้
อ่า
ก็คือก็จริงๆก็คือผมเชื่อว่าอ่าภาคการบริโภคข้างในประเทศอะผม
เออ
ค่ะ
คิดว่ามันมันเป็นกลไกในตัวในการขับเคลื่อนสำคัญแล้วก็
อืม
ช่วงประกาศงบไตรมาสหนึ่งที่ผ่านมาเราเห็นหุ้นกลุ่มเนี้ยฮะ consumer staple consumer discretionary
อ่า
อืม
พวกเนี้ยคือมันเริ่มกลับมาเริ่มมีผลประกอบการที่ดีขึ้นนะครับ
อืม ค่ะ ค่ะ
อืม
เพราะฉะนั้นก็เป็นกลุ่มที่ผมคิดว่าไม่ว่าผลการเลือกตั้งจะเป็นยังไงผมคิดว่าก็ชัดเจนว่ามัน
อืม
กินใช้ดื่ม
คง อ่ายังไงมันก็ต้องมาอยู่ดี
อืม
อื
อื
นะครับก็คือไม่
ม
ม
ได้มองว่าเศรษฐกิจไทยปีนี้แย่
ค่ะ
ยังคิดว่าดีอยู่
อ่า
อยากถามไง แล้วกลุ่มโรงพยาบาลล่ะ กลุ่มโรงพยาบาล
กลุ่มโรงพยาบาลผมเฉยๆกับในแง่ที่ว่าอ่าระดับหนึ่งคือราคาขึ้นมาแล้วระดับหนึ่งแล้วก็อย่างโรงพยาบาลขนาดใหญ่เนี่ยเขากำลังจะมีการลงทุน
อ่า อ่า อ่าเพิ่ม
ระดับ ระดับแบบว่าระดับหมื่นล้านภายในอีกหนึ่งถึงสอง
ค่ะ
สามถึงสามปีข้างหน้าเพราะฉะนั้น
อืม
growth ของมันจะไม่มีนะครับพี่ growth ของกำไรจะยังไม่มีแต่ว่าในแง่ของว่าคือมันกลายเป็น
อ่า ค่ะ
finance เอ่อมันกลายเป็นว่า health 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 hub ของทาง Southeast Asia ทั้งหมดแล้วอันนี้ผมยอมรับว่าจริง
อืม
อ่า
แต่ว่าผมคิดว่าราคามันวิ่งขึ้นมาระดับหนึ่งนะครับคือแล้วก็ตลาดหุ้นไทยผมคิดว่าถ้าเม็ดเงินต่างชาติเข้ามาผมคิดว่าครั้งนี้ไม่ว่าเลือกตั้งจะเป็นยังไงคงไม่ได้เข้ามาแบบว่าเข้ามาแบบเป็น
อืม อืม อืม
fund flow ไหลบ่าเข้ามาขนาดนั้นเพราะนั้น
เป็นน้ำไม่ใช่
เพราะนั้นมันจะเข้ามาเข้ามาในสัดส่วนที่ผมคิดว่าไม่ไม่ไม่เยอะเกินไปพอไม่เยอะมันแปลว่าต่างชาติน่าจะเลือกกลุ่มเล่น
อืม อื
จะไม่ได้เข้ามาแบบว่าเล่นลากทั้งกระดาน
ม ไม่แต่เผอิญเนี่ยมันจะมีคือคือตัวเองก็คิดว่าตัวโรงพยาบาลเนี่ยไม่ใช่หุ้นเงินปันผลนะ
อ่า
อือฮึ
แต่คุณจะต้องเลือกว่าเอ๊ะถ้ามันหุ้นมันเอ่อตกต่ำราคาถูกค่อยซื้อเพราะ
อ่า อืม
อือฮึ
ว่ามันไม่ใช่เงินปันผล อันนี้
อืม
ใช่
แอบย้ำแล้ว
อืม
ใช่
ก็มันจะมี season คือฤดูกาล
อืม
อือฮึ
คือถ้าเกิดคุณซื้อตอนที่ทุกคนไม่ป่วยอ่ะ
อืม
ไม่ไม่ราคามันจะถูกแต่
เดี๋ยวเดี๋ยวการป่วยมีฤดูกาลด้วยเหรอ
ป่วยก็คือฤดูกาลเถอะฝนตกไข้หวัดลองเข้าไปดูดิ
เออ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 อ๋อ
พี เอ็มสองจุด
เข้าไปที่
จริง
ห้า มาอย่างนี้อ่
เออ
เออเออเออ
า
มาเลยฝุ่นเนี่ย
เออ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 เห็นด้วยเออ
รับรองเลยราคาโรงพยาบาลจะขึ้น
ครับอืม
ก็อาจจะต้องเป็นจังหวะละ
อ่ะหอมปากหอมคอกันไปแล้วรู้ว่ากลุ่มไหนควรจะเลือก
อือฮึครับ
อ่ามีทั้งแบบแบบเป็นภาพรวมรวมถึงความในใจของแบงค์ว่ากลุ่มไหนที่ส่วนตัวส่วนตัวอะไรอย่างนี้
ครับ ฮะ
มาดูกันดีกว่าว่ากลุ่มไหนที่ เลี่ยงได้เลี่ยงเลยแบงค์อย่าไปยุ่ง
อย่ามาให้เจออีกเลย
ผมผมมีอยู่ตัวเดียวที่ผมระวังมากนะตอนนี้ก็คือกลุ่มอสังหา
อ่า
ปีที่แล้วมี unit ที่ค้างนะครับ ยังไม่ได้รับการโอนเกือบแสนเก้าหมื่นกว่า
อ่าอ่า อ่า unit ไม่ใช่หุ้น unit นะคะจำนวนหน่วยที่ไม่ได้รับการโอน
ไม่ใช่ อ่าจำนวน
อ่า
อ่า
ห้องหรืออาจจะ
หน่วยบ้านและคอนโ
ห้องอ่าบ้านและคอน
หน่วยบ้านและคอนโด
ด
โด
แล้วปีนี้เนี่ย
โอ้ยเยอะอย่างนั้นเลยเหรอ
อ่า
แล้วปีนี้คาดว่าจะมีอีกอย่างต่ำๆก็คือก็แถวๆแสนหนึ่งที่กำลังรอโอน
อืม
แล้วไม่รู้ว่าจะโอนได้หรือเปล่า
อืมอืม
นะครับก็ตรงนี้คือผมคิดว่าอสังหาเป็นอะไรที่ถ้าเราไปดูพวกกราฟหุ้น property มันจะเป็น cycle ของมันอยู่แล้ว
อ่า
แล้วเราก็เห็นมาอยู่แล้วว่าช่วงไตรมาสสามไตรมาสสี่ปีที่แล้วที่ผ่านมาเนี่ยหุ้นอสังหาโดน dump ทั้งๆที่เศรษฐกิจมันออกมาคือ จี ดี พี มันยังโตอยู่
อ่า
แสดงว่ามันมีบางคนเห็นหรือเปล่าว่าเฮ้ยปีนี้ปี
อืม
สองพันสิบเก้า เนี้ยจะมีการ scale down คือพวกโปรเจกต์ต่างๆ ที่ แต่ละ developer เขากำลังจะออกมาเนี้ย
อืมอืมอืม
อืม
อาจจะแบบว่าเคยออกมาปีละ สิบสอง โครงการ
อืม
อ่า
ปีนี้อาจจะเหลือ สิบ
อ่า
ปีต่อไปเหลือเก้า มันคือมันเพราะนั้นกำไรมันอาจจะน้อยลง
น้อยลง ไม่แต่พี่แอบเมาส์พี่ว่าอสังหาเนี่ยถ้าเป็นอสังหาพวก
อ๋อ
property เนี่ยนะไม่ว่าจะเป็นคอนโดอะโอ้โหพี่การไปดูเดี๋ยวบนรถไฟฟ้านี่คือสร้างแบบแทบจะไม่หายใจเลยอะ
อ่ะ เออแลดูแลดูบูมมาก
อืม อือฮึ
เออมันเกาะติดรถไฟฟ้าไปแล้วก็การขายเนี่ยล่าสุดเมื่อปลายปีที่แล้วบอกว่าเอ้ยคนจีนมาซื้อเยอะแล้วก็ทิ้งดาวกันไปเยอะอันนี้คือเหตุผลหนึ่งเหตุผลที่สองเนี่ยเอ่อตัวแบงก์ชาติอะออกมากำหนดเรื่องการวางเงินดาว
อืม อืม อาร์ทีวี
ใช่
ให้เพิ่มมากขึ้นในบ้านหลังที่สอง
เราว่าอันนี้มีผลมาก
ครับ
อ่าเหตุผลที่สามถ้าแบบว่าเราเชื่อว่าดอกเบี้ยมันมันไม่ตกแล้วอะมันแนวโน้มจะขึ้นอะอันนี้เอฟเฟกคนก็จะแบบ
อืม อืม
เฮ้ย ต้นทุนนะในการ
อืม
ใช่
ก่อสร้างอะไรก็ตาม
อืม
เอออันนี้ก็ชอบตรงกันนะว่า
ก็
เออควรเลี่ยง
ควรจะต้องระวังอะ
ใช่ครับเอ้ยครับ
แต่แบงค์นิดนึงกลายเป็นว่าพอหุ้นให้เลี่ยงกลุ่มอสังหาแต่กองทุนอสังหายังลงทุนได้ไหม
อ่า
มันจะเป็นในกลุ่มที่เรียกว่า REIT and Infrastructure
อืม
อ่า
มันจะไม่ใช่ว่าเป็นไปซื้อ developer นะครับคือ
อ่า
อ่า
REIT and Infrastructure คืออะไร REIT ก็คือพวก Real Estate Investment Trust
อ่า
อืม
ก็คือเดี๋ยวนี้คือจะระดมทุนแล้วเอาเงินไปลงอ่าก็ก็คือขายหน่วยให้กับนักลงทุน
อืม
แล้วก็การันตียิวกัน
อืม
พวกนี้คือในมุมของผมคือกระแสเงินสดข้างข้างหน้าในอนาคต
ค่ะ
อืม
มันนิ่ง
อืม
ค่ะ
เพราะว่าเขาได้รับรายได้จากค่าเช่าไม่ว่าจะเป็นสิทธิ์การเช่าหรือซื้อขาดมา
อืม อ่า
ดังนั้นพวกนี้คือถ้าจะลงกลุ่มนี้ผมคิดว่าดูที่ปันผลว่าเราคาดว่าจะได้เท่าไหร่
เออ
ซึ่งตอนนี้ Set REIT ที่ผมดูมาล่าสุดใน Bloomberg เนี่ยมันได้ dividend yield ที่ประมาณ สามจุดสี่ สามจุดห้า มันมากกว่าเซ็ต
อืม
หมายถึงว่าอะไรคือถ้าอยากจะซื้อหุ้นปันผลกลุ่มนี้มันให้ผลตอบแทนเงินปันผลมากกว่า
ค่ะ
SET Index
อ่า
อื
เพราะฉะนั้นก็ซื้อได้ซื้อได้
ม
ขีดเส้นใต้นิดนึงเผื่อท่านผู้ชมยังงงๆ
อืม
REIT คืออะไรก็คือจริงๆแล้วคือ
อือฮึ
property แหละ
อืม
อ่า
ที่เขามีการเอ่อมีรายได้อยู่แล้วแล้วก็
ครับ
อ่า
ใช่
เอาเอาตัวที่ดินพวกนี้ไปทำ REIT ปล่อยมา
อืม
อ่าฮะ
ขายนะเป็นหลักประกันแทนที่จะกู้แบงค์
ใช่ ใช่ครับ
นะคะแล้วแล้วเราเวลาเราจะซื้อ REIT เราต้องกลับไปดูว่า ไอ้กอง REIT เนี่ยมันมีรายได้จากอะไรเช่น
อ่า
อืม
ค่าเช่าหรือนี่นั่นนี่ซึ่งมันเสถียรอยู่แล้ว
อืม
อือฮึ
อ่า
มันก็เอาเงินปันผลเอ่อรายได้จากค่าเช่าเนี่ยมาจ่าย
อ่า
อือฮึ
เอ่อค่าใช้จ่ายปุ๊บเหลือเท่าไหร่ก็จ่ายเป็นเงินปันผลเรา
อ่า
อ่าฮะ
ทีนี้อีกนิดเดียวถ้าเราแบบว่าเงินปันผลจะถูกหรือแพงต้องดูว่าตอนที่เราซื้อ REIT นั้นราคาเท่าไหร่
อืม
ใช่
ปกติคนบอกว่าจะ หกเจ็ดเปอร์เซ็นต์ อุ้ยแห่กันไปซื้อซื้อใหญ่ของก็แพง
อืม อืม
อ่าฮะ
ของก็แพงเงินปันผลที่คุณจะได้แทนที่
มันก็จะเล็กลงเมื่อเทียบกับเมื่อเทียบกับราคาใช่
มือแรกก็ได้เจ็ด เจ็ดเปอร์เซ็นต์แต่คุณซื้อของแพงแล้วคุณก็จะได้เล็กลง
ใช่ใช่
ใช่ครับใช่
อ่าอันนี้ก็
เออ
ครับ
อันนี้ฝากไว้ด้วยอันนี้แต่
อ่า
อือฮึ
จริงๆก็มันก็ดูแข็งแรง
อ่าแต่พอแบงค์พูดอ่าโอเคเข้าใจแล้วเรื่องของ
อ่า
กองอสังหากับ
ครับ
หุ้นกลุ่มอสังหาอะไรอย่างนี้
อือฮึอือฮึถ้าอสังหาจะมีปัญหาจริงๆนะฮะมันก็จะกลับกลายเป็นว่าอันนี้มันจะดู
อ่า
contrast นะครับ
อืม
ก็ต้องกลับไปก็คือต้องระวังแบงค์ด้วยถ้าอสังหามันจะแย่จริง
อ่า
เออจริงมันมันเป็นไอ้นี่ซึ่งกันและกันเออ
ๆเพราะว่า ผู้ปล่อยกู้เพราะผู้ปล่อยกู้คนสำคัญมันก็จะเป็น
เอาละ เอาละ
แต่ว่าแต่ว่าในมุมของผมคือถ้า
แบงค์
ค่ะ
ภาวะเศรษฐกิจด้วยบริบทณตอนนี้เนี่ย
อ่า อ่า
อืม
แบงค์ไม่ได้พึ่งรายได้จาก non ไอ้ net interest margin ตัว นิม นะครับ
อ่า
ฮะ
ไม่ได้พึ่งพาเยอะเหมือนในอดีต
อืม
อืม
เพราะนั้นคือ impact มันอาจจะไม่ได้รุนแรงแต่ก็
อืม
อ่า
ต้องระวังด้วย
อ
ค่ะ
ครับผม
พอืฟังแบบนี้ชอบนะเพราะว่าบางทีเรามองมุมบวกเสร็จ
ม อืม
อือฮึ
อืม
คุณก็ต้องหามุมลบที่มา
มุมลบมา balance
balance กันว่าอะไรที่จะมากกว่าแล้วตรงนั้นเนี่ยนักลงทุนจะรับความเสี่ยงได้ขนาด
อืม
ใช่ใช่
ไหน
อืม
ถ้ารับได้ก็โอเคจัดไปถ้ารับไม่ได้แล้วไม่รู้จริงก็น่าเลี่ยง
ฟังดูกลุ่มที่เลี่ยงแนะให้เลี่ยงมีไม่เยอะเนาะ
ไม่เยอะไม่เยอะคือผมมองว่าเศรษฐกิจไทยยังโตได้นะครับ
ค่ะ
อ่า
แล้วก็ศักยภาพคือตลาดหุ้นไทย valuation ก็ไม่ได้แพง
ค่ะ
จนน่าเกลียดคือมันมีความน่าสนใจในการลงทุนแต่ผมคิดว่าบรรยากาศโดยรวมอ่ะมันทำให้คนแบบว่าจดจดจ้องจ้อง
อืม อืม
อ่า
มากกว่าแต่ว่าถ้าดูในสถิติในอดีตนะหรือว่าถ้าดูแบบว่าอ่าอารมณ์ของนักลงทุนในอดีตนะ
เอ้ย ค่ะ
อืม
ช่วงจังหวะแบบนี้มันคือช่วงซื้อสำหรับผมมันคือเป็นอย่างนั้น
อืม
เอ้
แบงค์แต่ถ้าบนสมมติฐานที่เราคุยกันครั้งที่แล้ว
ค่ะ ถ้า
เอ่อพรรคเก่า
เดิมพรรคเดิมได้
อ่าเดิมมา เอออะไรอะไร
อะไรจะมานอกจาก sector ใหญ่
กลุ่มไหนอะไรเงี้ย
ผมคิดว่าก็ต้องก็ต้องกลับคงกลับไปที่เมกะโปรเจกต์ทุกอย่างนะครับซึ่งเราเห็นคือบน
อ่า
จี ดี พี นะฮะที่สภาพัฒน์รายงานออกมาเนี่ยมันชัดเจนแล้วว่าการลงทุนภาคเอกชนมันเริ่มมันเริ่มกะมันเริ่มตามมาแล้วคือเขาเรียกเขาเรียกเขาเรียกไอ้ทฤษฎีนี้ว่า
ค่ะ อืม
ripple effect คือพอรัฐลงทุนเอกชนจะกล้าลงทุนพอเอกชนลงทุนแล้วคนจะกล้าบริโภค
ค่ะ อ่า อ่า
อ่า
เพราะนี้ไอ้คือไอ้กระเพื่อมรอบสองเนี่ยไอ้การลงทุนภาคเอกชนเนี่ยมันเริ่มแล้วนะครับคราวนี้ถ้าเริ่มแล้วมันก็แปลว่าอย่างเงี้ยครับคือผมคิดว่าสุดท้ายมันก็จะกลับมาที่พอลงทุนแล้วเขาไปลงทุนในอะไร
อืม อ่
อืม
ซึ่งเราจะเห็นก็คือลงทุนในพวก
า
consumption เนี่ยมาแล้ว
อ่
ค่ะ
นะครับคือหรืออย่างไอ้เรื่องกรณีการค้า
า
trade war ระหว่างจีนกับอเมริกาอย่างเงี้ย
อืม
อืม
เราเริ่มเห็นแล้วว่าอ่านะเขาเรียกผู้ประกอบการในจีนย้ายฐานการผลิตจากที่นู่นเริ่ม
อ่า
อ่า
มาจดจดจ้องจ้องมองที่ไทยเห็นแล้วเหมือนกันเพราะนั้นคือผมคิดว่ามันยังมีความน่าสนใจอยู่เยอะนะ
อืม
อืม
ฮะคืออย่าไปกลัวมันเยอะ
ค่ะอีกนิดนึงได้ไหมเออเราจำได้ถ้าเป็นถ้าสมมติสมมตินะคะมันเป็น
อืม
ครับ
รัฐบาลชุดเดิมเรายังฝังหัวเรื่อง อี อี ซี อะไรที่เกี่ยวกับอี
ครับ
อี ซี เนี่ยเรามองว่ามันเป็นกลุ่มที่น่าสนใจเช่นพวกนิคมเรื่องงาน
อือฮึ
อืมอ่า
ก่อสร้าง
ครับ
รับเหมาก่อสร้างพวกนี้อาจจะเป็นตัว
อืม
support กันไปอันนี้มุมที่ถ้าต่อเนื่อง
อ่า อืม อ่า
อ่าใช่
นะ
ถ้าต่อ
อืม
ใช่ถ้า
เนื่อง
ถ้าต่อเนื่อง
ต่อเนื่องแต่ว่าหุ้นแต่
แล้วถ้าในทางกลับกัน
ครับ
ถ้าอีกฝั่งหนึ่งมา
มันก็ขึ้นอยู่กับคะแนนเสียงว่าได้มากได้น้อยนะ
ค่ะ
อืม
ครับคือถ้าได้น้อยอย่างที่ผมบอกไปก็คือ
อืม
มันก็กลับเราคงต้องกลับไปที่ defensive play ก็คือเลือกหุ้นที่กำไรมันดีอยู่แล้ว
อืม
ต่อเนื่องอยู่แล้ว
อ่า
อืม
ไม่ว่าใครจะใครจะขึ้นมาจะเป็นยังไงตัว
ใครจะมา
อืม
เองก็ไปได้
อ่า
อืม
แต่ถ้าสมมุติว่ามันเทเข้ามาเป็นเสียงเขาเข้ามาเป็นเสียงข้างมากมาเลยอย่างเงี้ยผมคิด
อ่า
อืม
ว่าการบริโภคในประเทศจะคึกคัก
อ
อืมอื
เลย
ม
มอืมอืม
ถ้าอย่างเงี้ยคือคือพวกค้าปลีกอย่างเงี้ยผมคิดว่ามานะ
ค่ะอืม
อ่
ครับ
อืม
า
ฝั่งนี้แล้วมันก็ให้น้ำหนักจริงแล้วมันก็ไม่หนีกันไม่เยอะนะ
ครับ
หนีกันไม่เยอะแล้วแต่ใครจะใครจะเลือกชอบว่าจะ
อืม
อือฮึ
ชอบแบบไหนอะไรแบบเนี้ย
ครับ
นะคะทีถ้าเป็นกองทุนล่ะ
อืม
ครับผมก็บนระบบที่ Finnomena คำนวณมาครับไอตัว
ค่ะ
เอ ไอ ของเราเนี่ยเราเลือกกองทุนคือผมไม่พูดชื่อกองแล้วกัน
ค่ะ
แต่ว่ามันมันเลือกมาเลยว่า
อ่า
sector กลุ่มพลังงานเขามันคิดว่าปีนี้จะ
อืม
outperform
อืม
เพราะฉะนั้นพวกพวกกองทุนกลุ่มพลังงานจริงๆ
อืม
ก็มี อี ที เอฟ อยู่ในตลาดอยู่แล้วใช่ไหมครับ
อ่า
อย่างช่วงเขาเรียกว่า
ค่ะ
ENERG
อ่า
อืม
E N E R G ไอตัวนี้
อ่า
อ่า
ก็สามารถลงทุนได้ หรือ
อืม
อ่า
ใครแบบว่าเอ้ยอยากแบบว่าให้ Fund Manager เลือกก็ลองไปดูครับว่าไอตัวกองทุนตัวไหนที่มาอ้างอิงกับพลังงาน อีกตัวหนึ่งก็คืออ่าเป็นกองทุนที่ไปอ้างอิงกับพวก
อืม
large cap
อืม
อ๋อ
ไปลงทุนใน large cap
อืม
นะครับก็
อืม
ถ้าให้พูดบลจก็อย่างเช่นของบลจบัวหลวง
อ่า
อ่
อ่า
กับบลจทิสโก้ลองไป
า
อ่า
ดูอีกทีหนึ่งว่าชื่อกองอะไร ก็ผมคิดว่าก็จะน่าสนใจครับ
อ
อันนี้
ืม
เออ
คือระบบ เอ ไอ ที่เราคัดเลือกออกมา
นะเห็นไหม
อืม
ไม่ต้องมานั่งเลือกแต่ละตัวคุณก็ไปที่กองเลยเห็นไหม
เนี่ยเลือกจนปวดตาไปหมดแล้ว
หายป่ะหายหายล้าหรือยังหายตาล้า
เออฉันเปลี่ยนแนวดีกว่า
เห็นไหมแค่แค่แป๊บเดี๋ยวได้คุยปุ๊บจบเลยนะคะ
เออ เออได้ไอเดียแล้ววันนี้
โอ้วันนี้อิ่มเอิบ มาก
ไม่ได้ได้มีไอเดียการลงทุนแล้วง่ายขึ้นด้วยไม่ต้องไปนั่งแบบโอ้ยมากมายเนาะ
<laughs> อ่า นะต้องหาตัวช่วยแล้วล่ะ
เดี๋ยววันหลังมาอีกนะ
ยินดีเลยครับพี่
ถ้าเกิดว่ามี issue แรงๆอะไรอย่างงี้เราจะเรียกแบงค์
<laughs> ครับผม
จะได้ตามมาร่วม
ได้ วันนี้ขอบคุณแบงค์มากค่ะ
ยินดีมากครับพี่
และวันนี้ต้องขอขอบคุณบริษัททิพยประกันภัยค่ะเอื้อเฟื้อสถานที่สวยๆในการถ่ายทำติดตามพวกเราได้นะคะทาง Facebook Fanpage ค่ะแล้วก็ YouTube Channel แล้วก็ติดตามพวกเราด้วย Money Cafe
เมาเรื่องเงินทอง
มองเรื่องเงินคุณค่ะวันนี้เราสามคนลาคุณผู้ชมไปพร้อมๆกันเลยสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ